ดีค่ะ ช่องแม่อุ๋ยพาเลาะ channel มาอีกแล้วมื้อนี้ เสียมกับกะต่า
จักสิได้หยัง
จักสิได้หยัง เจาะเจาะละทางนั่น กำลังว่าสิหม่นเขาอันคึมยูคาพี่น้อง งูเขียว <laughs> โอ้ย เห็นบ่ แนมเห็นบ่ อยู่ซื่อนี่ อยู่งายูคานี่ นี่ เออ ขอมันเนี่ย หนีเนี่ย <laughs> หลีกทางข่อยเนี่ย
ขอมัน ขอมัน
เบิ่งหัวนี้ เอา มันคือแก่นแท้ละบาดยาย คือขึ้นบ่ได้ ออกได้บ่นี่ โอ้
บืบบืบขึ้นมาเข้าหัว โอ้เลย โอ้เลย เลย
เออ โอ้ คือขึ้นบ่ได้ละบาด เอา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขุดใหม่ก่อน โอ้ ตายแล้วนะ
โอ้ ยังหลงเหลือ ยังหลงเหลือ
เออ ยังหลงเหลือ สองตา สองตา มีแนวแก้เมื่อยพร้อม ปุ่น เบิ่งหัวนี่บัด โอ้โห สวยงาม มาเบิ่งหัวนี่ โอ้ โอ้ย มื้อนี้บ่ค่อยสับเด้ มื้อนี้เก่ง <laughs> มื้อนี้เก่งเด้ยาย
โอ้ย
วันนี้เก่งแล้ว เราไม่สับแล้วนะ หมูสิได้จักหัวเนาะ บ่สับนี่ <laughs> เอา มีไงยาว จะเป็นเราแห้งหลายเด้อ ปุ่น ฟังเสียง โอ้ย ปุ่น หัวใหญ่บ่ ปุ้ย เออ มื้อนี้เฮาเก่งแล้วเด้ เฮาบ่พากันสับ ปุ่นน่ะ โอ้ โอ้ น้องให้เบิ่งอันมันหัวนี่ มันคือขึ้นโพนขึ้นอันจั่งซี้ขึ้น นั่น มันบ่ได้ลงในดิน <laughs> มันขึ้นโพนแหม ขึ้น เขาเอิ้นขึ้นหยังก่อ คือมันเข้ากำไปจั่งซั้นนะ เนี่ย มันขึ้น มันอยู่เทิงๆเด้
เออ
เนี่ย
มันงอยอยู่เทิงๆ
มันงอยเทิงๆนั่น ตายแล้ว มายกๆลงเด้ พอต้มละ
ผักหญ้าออก
พู้น ต้องแม่อุ๋ยอยู่พู้น <laughs> มายืนลุ้นให้กำลังใจหมู่อยู่ เมื่อยเด้
นั่งจม
ชั่วโมงหนึ่ง ได้อีกแล้ว เอ้า คือบ่ออกให้ โอ้ คุ้มค่าเมื่อยอยู่ คุ้มค่าเมื่อยอยู่ โอ้ย
ไปไกลแท้
ไม่ยาย
ป๊าด
คุ้มค่าเหนื่อย
โอ้ย
เราสับนิดหน่อย
ธรรมดา อุ้ย เจ้าก็ได้หัวงามปานนี้ตัว
โอ้ย สวยสวยสวย
พู้นน่ะ เอ้ย
สวย
หายวับ หายวับ
โอ้ย เอาออกบ่ได้ หัวน้อยๆนั่นก็ได้
เลาะลงก็ได้โลด หมานโลด
ฟังพี่น้อง คนละเหง้าไม้ เหง้าไม้เดียวกัน คนละฝั่ง เอ้ย แม่อุ้ยพอแล้ว ก็จะแม่นไปลี้เกิด นี่
แตกเลยบาดนี้
ฮะ พ้ออีกแล้วบ่
แตกแล้ว แม่งอีหยังก่อน
มดลิ้นนั่นบ่
เออ มานี่
เอ้ย อันนี้มันไปลี้อยู่ในเหง้าไม้ มันขึ้นบ่ได้ หม่องเดียว
อย่าฟ้าวแตก เอาก่อน
ชึบ
ได้ซะก่อน
ปื๊ด หัวบักใหญ่พี่น้องแนมเห็นบ่ เนี่ย แม่อุ้ยก็ได้ หัวน้อยก็เอาคือกัน
นี่บ่เขาเจ้าว่า
นี่ เป็นตาขาย หนึ่งหันเอาอยู่นี่
เป็นตาขายอยู่เนาะ หัวใหญ่ๆ
เออ ชึบ เบิ่งหม่องเดียวพี่น้อง ได้ประมาณเจ็ดหัว มันหลีอยู่ในเงาไหม เอามาเบิ่งน้ำปลา ใส่
พูดนะ
อะ
สองหัวพุ่นเด้อพี่น้อง อยู่พี้อีกหัวหนึ่งพุ่น
นั่นบ่ จงหัวเบิ่งแน่ ป๊าด นอนคูหลูอยู่ เอาโพดมาโพดแท้ ป๊าด เฮ้อ นั่น ถืกเสียมแล้ว ป๊าด เต็มคุล่ะ ใส่
แตก
แตกโน่นโจโกเลยวะ นั่น หัวใหญ่อยู่ดิ
หัวบ่ใหญ่ หัวลูก
ลูก เออ ลูกก็กินลูก แม่นเลยบัดนี้ มันขึ้นโคนเลยเงาอย่าไว้
ขึ้นโคน
โอ้ เห็ดกะเลาะอยู่นี่ นี่
นี่เด้
เกี่ยมาลัดกัน
นี่เกี่ยใหญ่ๆ นี่ นี่ อุ้ย เบิ่งนี่
เดี๋ยว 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 มาเบิ่งหัวนี้ โอ้โห
เฮ้ย เอาอีกแล้วนะ ม่วนนั่งนะ
ไป กวน
นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งแล้ว
โอ้ เบิ่ง
เขี่ยเดียว ของยาย เขี่ยเดียว
อ่ะ
น่ะ เว้ย
ไม่ ก็ไม่รู้ เจ้าล่ะ เอ้ย
โอ้ เขี่ยนี่ได้หลายหัวเนาะ
เริ่มแล้วเด้ เริ่มเมิดแฮงแล้ว เริ่มสับละ <laughs> เริ่มขุดไปทั่วทีปทั่วแดนละ เริ่มอีกแล้ว
สิบ่ได้ดูดอก อ้วอ้วอยู่ดิ
เออ ใส่
เขี่ยหัวมันแม่นอยู่บ่ หรือบ่แม่นบ่
ป๊าด คือเงาใหญ่แท้
มันแม่นเขี่ยใหม่อยู่บ่
แม่น แม่น เขี่ยมัน
มันแม่นอยู่บ่
แม่น
มันคือสิหัวแดง
เอา มันก็หัว มันก็เงา มันก็เป็นจังซี่ตัวนี้นี่ หัวมันเนี่ย นั่นล่ะ นำไป
ใส่ละ
เอา ยาวเข้าไป
แม่น
อีกแล้ว มันละมากหลีน้ำเงาใหม่เนาะ
เออ
นี่ หัวกำลังแสบ
หัวเก่า
แนมเห็นบ่เอ้ยสองหัวบักใหญ่อยู่นำกัน โอ้ยของป้า
นี่
มาเบิ่งของแม่อุ๋ยบาดนี่
อยู่ข้างกลางไปว่าที่
<laughs>
ว่าไปไกลกันดอกย่าน
นั่งอยู่ข้างกันนี่ล่ะเบิ่งสิพานับมีจักหัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอ้ย แต่ว่าสิค่อยแงะเด้อบาดนี้ พี่น้องขึ้นมาได้แล้วสองหัว ปุ่นยังอีกห้าหัว
เอาเดี๋ยวที่กินกับตา
เงาเดียว
โอ้ย
เอ้ย นี่ หมุนบ่ นี่ อึบ ยังอันนี้บาน เอ้ย นี่ยังอันนี้อีก เอ้ย เอ้ยมันซ้อนดี ตั้งแต่กวนมันมาหากะพ่อนี่ล่ะ เบิ่งเด้อสิให้เบิ่งบัด เงาเดียว แนมเห็นบ่มันคือแดดส่อง ปุ่นน่ะเบิ่งโอ้ย หัวนี่ ใหญ่หรือน้อย อู้มันคือบ่ออก ดังปวดบัดนึง โอ้ กำลังงามนี่ยาย
ป้าดมันยังหลงเหลืออยู่ตี
ยังลงเรือ ยาวยาวพี่น้อง
โอ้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 
<laughs> ไปเบิ่งโน่นจะกูซะ
เบิ่งเนี่ย
ไส
จับแล้วบ่งาม
พาเครื่องบ่
อืม
ใส่อีกเครื่องนึงอยู่ไส
ยังอยู่ใน
ขนาดมาเอาหม่องเก่าก็ยังได้อีกเนาะ ปูในหน้าอยู่พุ่น ถึงคู่ซี เอายาว ได้ล่ะ อันนี้ก็พะวอขึ้นมาแล้วนะ
หัวบ่ใหญ่
ใหญ่อยู่ดอก โอ้กำลังงามตามนี้ล่ะ ยาวไปนั่งให้กำลังใจ
หัวนี่บ่ลง
มึงดิฟังแต่เสียงเด้อพี่น้อง
ซื้อโลเท่าใดพี่น้องเอ้ย
<laughs> จนบ่กล้าขายหายากหลาย
มันมัดลงอยู่ได้ล่ะเนาะ
จนกินเองเอาไปกินเองนี่แหละ
มันมัดลงอยู่ได้ล่ะเนาะ
เออวนไปเลยโอ้โอ้ย
โอ้ย มันสิมีบ่ล่ะ
สะเทือนฮอดตับฮอดปอด
บ่มีซ้ำ
เออยาว
ฮะ
ฮะ
อืม
ใส่
อืม อืม
ใหญ่บ่
อืม
โอ้
อืม อืม
ปาดเอา ยาว
อืม
พูดอะสม โอ
อืม้
ยคุ้มค่าอยู่ดอก
ขนาดขุดแล้วขุดอีกเด้นี่
เมืองติมแตกแตนแน่นมากไหมพี่น้องมึงเจ้า พูดอะ เมืองบรรยากาศ ใครแต่มีห่มอยู่ค่าอยู่เนาะ
แล้วมันแดดละบ่สู้แล้ว
มันแดดละเมื่อแต่โดนๆพุ่น ให้ชมกระตา โอ้ นั่งเศร้าเมื่อยเลยเดินี่ ให้เบิ่งหัวนี่
มันแหลกเบิด
บู ป๊าดหัวมันแหม
อืม หัวมัน
โอ้ย
ตัวนี้ก็แม่นอยู่
นี่ก็หัว หมดกับพ่อหมดบานเอา
เออ หมดกับพ่อหมด ตัวนี้ก็สิแม่นอยู่ติ ตัวนี้ออกแล้ว
เฮ้ย โอ้
โอ้ยหัวน้อย
ลูก
หัวลูกหัวลูก
บ่ทันได้ลงหัว นี่
เอาหัวนี้
พูดอะ เฮ
โอ้ย้
ยเอาเสียมมาไงเอาตีหมดสิกัด
สิบ่ได้อีกจักหัวสองหัว
เอา ก้นมันแหลมลงไปน้ำหากใหม่
เนี่ย ทั้งในอีกหัวหนึ่ง
ว่ามันหากอยู่ค่าบ่ เอาเสียมสับเอา
เออ หมดก็บ่หมด
ใหญ่หลาย เอาขึ้นบ่ได้พี่น้อง
นั่นเห็นบ่ หัวหนึ่งอยู่ใน ยังอีกหัวหนึ่ง
เอา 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 นี่หัวนี่
มันมีอีกอยู่บ่ คือบัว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 
เห็นแต่ในคลิปเขาเจ้าเนาะ หัวใหญ่ๆนี่เนาะ ว้า ตับก้น อุ้ย สิเมือบัดใดก็ยังเห็นอยู่พี่น้อง บ่อยากเมือบาด
มดก็นอกนั่น เอ้ย
เออ มดก็แตกออกมาละบาด เอ้า ป๊าด
เฮ้ย มันหยังพี่น้อง
เอ้ย เอามาบายเนี่ย มาให้บายเนี่ย
มันสำปะหลังอยู่บ่
มด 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 เฮ้ย
มันแซงหรือมันสำปะหลัง
ว่าแม่นมันอันอีหยังเกาะ มันเทศเอาโลดเนาะ
หัวนี่ก็ย่านบ่ได้
พูดอะ
หัวนี่ย่านบ่ได้เคิ่งเนอะ
โอเค
เคิ่งเลย อุ้ย ไว้ไงพี่น้อง
โพดโพ อ๋อ ถิ่มก็บ่ถืกคู่
อีกหัวหนึ่งคือสิเอาได้
เบิ่งติล่ะ มันหล่นก็คุละเด้นี่
เบิ่งนี่ หัวนี่ เอาบ่ได้ อุ้ย
หือ
นี่
เอาบ่ได้ก็ปล่อยมันซะ
ไว้ไงเนาะ
เออ
ไว้มันเป็นแนวปีหน้า
มาเถียงแล้วพี่น้อง มาเบิ่งมันแหน่ โพดโพ อู้ ได้หลายกว่าเที่ยวก่อนอีก เอ้ย พู้นน่ะ
หัวใหญ่ไหม
เบิ่งหัวนี่แหม
ว่าแม่นมันสำปะหลัง
โอ้ย โอ้ย
แม่นบ่นี่น้อง
คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ